กลับเข้ามาค่ะสู่ข่าวฟ้ายามเย็นค่ะเดี๋ยวบรรยากาศที่งานลอยกระทงสะพานพระราม 8 ได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู
จะมาทันทีเลย
นะคะจะพาไปดู
คือกรุงเทพมหานครเนี่ยได้เปิดสวนสาธารณะที่กรุงเทพมหานครดูแลอยู่เนี่ยหลายแห่งเพื่อให้เป็นที่จัดงานลอยกระทงเพราะว่า มีสวนสาธารณะหลายแห่งเนี่ยมีบึงน้ำอยู่หรือบางทีก็อยู่ริมแม่น้ำอย่างที่สะพานพระราม8หรือที่เรียกกันว่าสวนหลวงพระราม8เนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยแล้วก็จะมีบันไดลงไปจนถึงน้ำเพราะฉะนั้นก็ง่ายหน่อยไม่ต้องทอยกระทงเหมือนตรงคลองแสนแสบของเรานะฮะ
ค่ะ ลอยกระทง
<laughs> มันไม่ใช่ลอยนะมันทอยอุ้ยไม่หลุด
เออใช้ได้นะ
ค่ะ
แล้วไปทอยมันน่ะ <laughs> อ่ะ
ไม่ต้องเคลี้ยงไม่ต้องขว้างแบบพี่ต้นด้วยนะคะมีบันไดลงไปแต่ก็ต้องใครไปลอยกระทงไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็แล้วแต่ดูแลความปลอดภัยของคุณและลูกหลานด้วยนะคะเดี๋ยวบรรยากาศมาเมื่อไหร่จะพาไปมีผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดสถานการณ์เมื่อกี้นี่แอบไปดูแวบๆประมาณ6 โมงกว่าๆเนี่ยบรรยากาศยังโพล้เพล้อยู่คนยังน้อยอยู่เลยนะคะแต่คิดว่าพอค่ำมากกว่านี้เนี่ยและยิ่งดึกๆเนี่ยคนจะยิ่งเยอะมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ก่อนอื่นมีข่าวหนึ่งวันนี้ใน Excite Thai Post เตือนเอาไว้สำหรับครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุ
เป็นอุทาหรณ์เลยครับ
นะคะที่จังหวัดนครปฐมค่ะก็มีเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากประชาชนนะคะบอกว่าเนี่ยเห็นคุณยายคนหนึ่งนอนลอยคออยู่ในคลองใกล้กับโรงเรียนอยู่ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมก็เลยประสานงานเจ้าหน้าที่พอไปถึงที่เกิดเหตุค่ะก็พบนะคะว่าคลองเนี้ยเป็นคลองกว้างแล้วก็มีผักบุ้งขึ้นแน่นเลยค่ะ แล้วเจอคุณยายท่านหนึ่งตัดผมสั้นนอนหงายลอยคอเหนือกอผักบุ้งอยู่ท่าทางเหมือนคนกำลังจะหมดแรงนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยนำคุณยายขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยทราบชื่อทีหลังก็คือคุณยายต่องสามกองงามอายุ 82 ปีเป็นชาวดอนตูมนะคะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหลังรับแจ้งเหตุเนี่ยพอมาเจอคุณยายก็พบว่าคุณยายเนี่ยเริ่มหมดแรงแล้วแล้วก็มีอาการหนาวสั่นเพราะว่าตอนนั้นเป็นตอนเช้าแล้ว น้ำตรงนั้นเนี่ยก็ลึกประมาณ 3-4 เมตรโชคดีที่คุณยายต่องเนี่ยสามารถลอยตัวอยู่บนผิวน้ำเพราะว่ามีดงผักบุ้งที่หนาแน่นเนี่ยนะคะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์เศร้าก็ได้ค่ะก็เลยใช้เชือกที่ปลายด้านยังอยู่บนฝั่งเนี่ยมัดตัวคุณยายต่องแล้วก็ประคองเข้าฝั่งจนสำเร็จญาติของคุณยายต่องบอกว่าบ้านยายต่องเนี่ยอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณกิโลหนึ่งนะคะ
ครับ
ยายต่องก็จะมีอาการหลงๆลืมๆตามประสาคนอายุมากเมื่อคืนก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยคุณยายก็ยังคุยกับลูกหลานปกติเลยแต่พอตอนเช้า
ครับ
ลูกหลานบอกคุณยายหายไปก็เติมตามหากันจนกระทั่งเนี่ยแหละค่ะ มีคนเนี่ยแจ้งว่าพบว่าคุณยายต่องเนี่ยอยู่บนกอผักบุ้งนี่แหละนะคะ
ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าถ้าเรามีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านโดยเฉพาะถ้าท่านมีอาการหลงหลงลืมลืมเนี่ยต้องมีใครอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็ดูแลกันดีๆนะครับบางบ้านเนี่ยท่านจุดไฟ จะก่อไฟจะก่อฟืนแล้วในที่สุดเผาบ้าน บางบ้านนี่ก็เดินหายไปเลย
อืม ค่ะ
ต้องประกาศเป็นบุคคลสูญหายกันนะเพราะว่าไม่มีคนอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยเฉพาะผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีอาการของอัลไซเมอร์เนี่ย
ครับ
ต้องมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงทีเดียวนะคะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์ที่มาเตือนกัน
ครับ สรุปประเด็นนิดหนึ่งนะครับตอนนี้เท่าที่ดูนะนี่เราพยายามเบี่ยงเบนไปเรื่องอื่นเพราะเห็นท่านผู้ชมหน้าจอเนี่ยเจ็บแค้นสนช.ที่ไม่มาประชุม
อืม นี่ร้อยละร้อยเลยนะ
ค่ะ
<laughs> คืออย่างนี้ครับย้ำประเด็นนะฮะคนที่มาประชุมลงมติไม่ว่าเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามเราถือว่าเขาทำหน้าที่นะครับแม้ว่าการทำหน้าที่ของเขาจะไม่ถูกใจเราก็ตามในแง่ของการงดออกเสียงแต่ว่าเราไม่สามารถไปสืบทราบรู้ชื่อเขาได้เพราะว่าที่ประชุมนั้นตกลงให้เป็นการลงมติแบบลับนะอันนั้นจบไปแต่คนที่ไม่มาประชุมเนี่ยนะอยากขอให้คุณจเรพันธ์เปลืองช่วยแสดงรายชื่อต่อประชาชนหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าเงินเดือนของคนที่ไม่มาประชุมเนี่ยมันมาจากภาษีของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เป็นการประจานแต่เป็นการแจ้งให้ประชาชนทราบว่าบุคคลที่ขาดการประชุมในวันนี้ประกอบไปด้วยใครบ้างและแต่ละท่านมีเหตุผลอย่างไรบางท่านอาจจะมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยก็วงเล็บนะครับบางท่านอาจจะถึงแก่กรรมก็วงเล็บนะครับ <laughs> ประชาชนจะได้รู้นะ
ฮะ มีถึงแก่กรรมในช่วงนี้ด้วยเหรอคะ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะในเมื่อไม่ทำงานนะครับ
มีตกข่าวอะไรไปเปล่า <laughs> เออ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่ามติของที่ประชุมสนช.จะเป็นอย่างไรสิ่งที่สังคมต้องจำไว้คือพฤติกรรมการทำหน้าที่ของนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์กับนายนิคมไวยรัชพานิชถ้ากระบวนการของสนช.ทำอะไรไม่ได้ผมคิดว่าสังคมต้องทำคือไม่สนับสนุนคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้เอาเฉพาะนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ก่อนนะครับมีการเสนอร่างกฎหมายเพื่อที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาของสวเสนอโดยนายอุดมเดชรัตนเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและคณะ พอเสนอเข้ามา ก็รับหลักการ พอรับหลักการเนี่ยมันจะต้องไปถึงขั้นที่จะอภิปรายกันนะ มันมีการสับเปลี่ยนร่างนะครับคือนายอุดมเดชเนี่ยมาแก้ไขเพิ่มเติมข้อความ ทีนี้การแก้ไขเพิ่มเติมข้อความเราถือว่าเป็นร่างใหม่นะครับ เราไม่ถือว่าเป็นร่างเดิมซึ่งที่ประชุมรับแล้ว นี่เทคนิคกฎหมายเลยครับ ซึ่งนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์รับรู้ ว่าอันนี้มันเป็นคนละร่างกับที่รับหลักการแต่ก็ยังเอาร่างที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมอย่างผิดขั้นตอนและผิดกฎหมายแจกจ่ายให้แก่ที่ประชุมและใช้ร่างปลอมร่างผิดกฎหมายเนี่ยพิจารณาจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ปปช.มองว่านายสมศักดิ์จงใจที่จะปกปิดข้อเท็จจริง แล้วก็ไม่แจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าไอ้ที่พิจารณากันอยู่เนี่ยเป็นร่างที่ยังไม่มีการรับหลักการ นี่ขั้นที่1ครับ ขั้นที่2พอวันนั้นประชุมกันเนี่ย ก็จะมีการรวบรัดตัดความว่าเอ๊ะจะใช้เวลาแปรยติกันกี่วันดีนะก็เลยจะชิงไหวชิงพริบกันลงมติให้สั้นที่สุดปรากฏว่าพอจะลงมติคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยเสนอให้นับองค์ประชุม นับองค์ประชุมแล้วมันไม่ครบ ประธานจึงต้องปิดการประชุมและยังลงมติไม่ได้ว่าจะแปรยติกันกี่วันนะครับหลังจากนั้นผ่านไป2สัปดาห์มีการประชุมใหม่มีมติว่าจะแปรยติกัน15วัน15วันเนี่ยมันควรจะต้องนับจากวันที่มีมติไปข้างหน้า15วันถูกไหมท่านผู้ชมนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ย้อนกลับไปนับตั้งแต่วันที่องค์ประชุมไม่ครบแล้วอยากมีมติกัน ผ่านมา2อาทิตย์14วันก็เหลืออีกแค่วันเดียวจึงจะครบ15วัน อย่างเงี้ยถามว่าเป็นการนับเป็นการใช้อำนาจที่สุจริตตรงไปตรงมาหรือไม่นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับมีผู้ยื่นขอแปรยติและอภิปรายรวมทั้งสงวนความเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมากซึ่งโดยธรรมเนียมปฏิบัติต้องให้คนเหล่านี้ได้อภิปรายตามสิทธิ์เพราะคนเหล่านี้เป็นผู้แทนราษฎรกำลังทำหน้าที่พิจารณากฎหมายทักท้วงข้อกฎหมายแทนราษฎรเพื่อให้เกิดความรอบคอบในการออกกฎหมายแต่ประธานได้ทำการตัดสิทธิ์ผู้อภิปรายเหล่านี้รวบรัดตัดความลงมติกันจนได้ เอาพฤติกรรมโดยย่อแค่3ประเด็นนี้ถามว่า เป็นการใช้อำนาจและการทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมอย่างสง่างามถูกกฎหมายใช้เป็นเยี่ยงอย่างได้สมควรเก็บไว้ทำงานอีกประชาชนควรจะเลือกกลับเข้ามาอีกหรือไม่นี่เราพูดกันในแง่ประชาชนสนช.จะถอดถอนหรือไม่ก็ตามแต่ประชาชนจะเอาอย่างไรกับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้จะสนับสนุนให้เข้ามามีตำแหน่งมีอำนาจอีกหรือไม่ท่านจงจำไว้และบอกกันต่อๆไปถึงพฤติกรรมเหล่านี้ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ผมไม่ได้พูดเองอยู่ในสำนวนของปปช.และสำนวนเนี้ยส่งให้แก่สมาชิกสนช.พิจารณาด้วย
อืมนะ
ค่ะ
อือฮึ
ก็
อ๋อ
จะได้เข้าใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ กับการพิจารณาการถอดถอนข้อเท็จจริงเป็นมาอย่างไร
ในข้อเท็จจริง
คุณผู้ชมยังคงส่ง
ครับ
SMS เข้ามาร่วมโหวตกันได้นะคะ กับหัวข้อในวันนี้ว่าควรจะเปิดเผยรายชื่อ 40 สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ไม่ร่วมในการลงมติในครั้งนี้วันนี้หรือไม่ 2123 ค่ะ เท่าที่อ่านดูร้อยทั้งร้อยเลยนะคะ บอกว่าควรอย่างยิ่ง แต่นี่ไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะมีความสามารถในการที่จะไปล้วงเอาชื่อทั้ง 40 คนที่ไม่ลงมติได้หรือไม่ ซึ่ง 40 คนนั้นเนี่ยอาจจะมาลงชื่อแต่ไม่เข้าร่วมลงมติก็เป็นได้
ครับ
ครับ
แต่พฤติกรรมแบบนี้
ไม่ต่างอะไรกับ
คุณถาวรบอกแล้วว่าการเรียกร้องการปฏิรูปเนี่ยเพราะเราเบื่อหน่ายพฤติกรรมแบบนี้ของนักการเมืองบางคน
อืม
ไม่ใช่ทุกคนนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่มีนักการเมืองที่ทำอย่างนี้แล้วทำให้ประชาชนนั้นเบื่อหน่าย
ค่ะ
เราจ่ายเงินให้เขาเขาไม่ทำงาน
ค่ะ
แต่พอมาถึงสนช.ซึ่งเข้ามาทำหน้าที่ในช่วงประเทศจะเปลี่ยนผ่านสู่การปฏิรูปเขาควรเป็นแบบอย่างใช่ไหม
จริงค่ะแล้วทำไมสนช.ถึงได้ทำตัวเหมือนนักการเมืองที่ประชาชนเบื่อหน่าย
เหมือนเดิมอะ ไม่ใช่เหมือนนักการเมืองทั้งหมดนะเหมือนนักการเมืองเลวๆที่ประชาชนปฏิเสธ
ค่ะเอ๊ะเราจะให้ผู้สื่อข่าวนี่ไปถามท่านนายกได้ไหมเพราะว่า
เจยุไง เจยุไง
<laughs> สนช.เหล่านี้นี่ผ่านการพิจารณาจากท่านนายกเลยใช่ไหมคะ
คือที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือว่าสนช.ทุกคนได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านต้องสำนึกในสิ่งนี้และทำหน้าที่ตามคำปฏิญาณที่ท่านให้ในวันที่ท่านเปิดประชุมกันเนี่ย
จริงหรือเปล่าคะ
มันมีทั้งระเบียบการทำหน้าที่มันมีทั้งสำนึกของการทำหน้าที่
อืม
นะครับ
คือเดี๋ยวเขาจะมาพูดอย่างนี้ มันมีการคุยกันว่าเอาละ คือเขาขอให้สนชเข้าประชุมทุกนัดแต่ว่า
ครับ
มันลากันได้แต่ประเด็นของเราก็คือว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวาระสำคัญ
คือ สำคัญมาก
แล้ว
อืม
มันต้องโหวตแล้วประชาชนเนี่ยฝากความหวังไว้กับคุณไม่ว่าใครนะครับไม่ว่าฝั่งที่อยากให้ถอดถอนคือวันนี้ต้องยอมรับมีสองฝั่งแน่ๆฝั่งหนึ่งอยากให้ถอดถอนอีกฝั่งไม่อยากให้ถอดถอน
ค่ะ
แต่ท่านเนี่ยเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยท่านเลือกที่จะ
อืม
ไม่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนชั่วคราวของประชาชนอย่างที่เขาฝากความหวัง
คือพวกงดออกเสียงยังกล้ากว่าอีกอ่ะ
ดังนั้น อ้าวใช่ไหม
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยทั้ง40ท่านเนี่ยผมพูดจริงๆนะท่านอาจจะต้องอายสสที่โหวตตอนตีสี่เพื่อลงมติด้วยเพราะไอ้บ้านั่นมันยังตีสี่มันยังอยู่ลงมติเลยอ่ะ
มันยังอยู่เลยตีสี่
ขยันนะขยันนะ
อ้าวใช่ไหม
แต่พูดนะใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยเราไม่ได้ว่าอะไร
เออ
เอาใบรับรองแพทย์มา
เราอยากรู้ข้อเท็จจริงว่าทำไมท่านจึงไม่มีชื่ออยู่ในการลงมติอ่ะ
อีก5คน
ครับ
อาจจะไปประชุมกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญป่ะไม่แน่ใจเขามีประชุมวันนี้ป่ะมีป่ะไม่มีเพราะฉะนั้น
ยังวันนี้ไม่มีประชุมไม่มีและต่อให้มีนี่คือหน้าที่โดยตรงของท่าน
คือเราไม่ได้คัดง้างนะครับ เราไม่ได้บอกว่าท่านไม่ดีนะแต่ว่าเราต้องใช้สิทธิ์บ้างแล้วล่ะว่า
ครับ
วันนี้สถานการณ์กฎอัยการศึกสถานการณ์ไม่ปกติเราเข้าใจแต่ว่า
ครับ
ท่านต้องทำหน้าที่สิครับเพราะเงินเราก็ยังเสียภาษีอยู่นะครับ
ครับ
700,000 ล้าน ให้รัฐบาลไหนก็ไม่รู้เอาไปถลุงเล่นแล้วเราก็เจ็บพอแล้ว
ครับ
นี่เดือนละแสนแถมมีเขาเรียกอะไรนะถ้าเป็นสสจะมีผู้ช่วยสส
มีผู้ช่วยนี่ก็มีเหมือนกัน
อันนี้ก็ต้องมีผู้ช่วยสนช
เพียงแต่ว่าเงินน้อยกว่าครับ
สรุปรวมๆอ่ะ 200,000 สรุปรวมๆอ่ะเดือน 200,000
200,000 แน่นอนนะคือย้ำอีกครั้งนะเราไม่ได้กะเกณฑ์ว่าท่านต้องถอดถอนหรือไม่ถอดถอนนะแต่เราต้องการให้กระบวนการมันทำงานและท่านเป็นกระบวนการไงท่านต้องมาทำงานนะครับ
เออ แล้วถ้าอย่างนี้นะวันหลังนะเกิดมีกฎหมายสำคัญสำคัญ
ครับ
ท่านเล่นขาดกันที 40-50 คน
ครับ
แล้วมันจะไหวเหรอครับกฎหมายนี่มันจะออกได้เหรอครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ฝากเจยุถามท่านนายกนะครับว่า เกิดเหตุอย่างนี้ท่านนายกจะทำยังไงข้อที่2คสช.ยังมีอำนาจปลดเปลี่ยนสนช.อยู่หรือไม่นะครับประเด็นที่3ก็คือว่า ด้วยตำแหน่งโปรดเกล้าอย่างนี้แล้วมีพฤติกรรมกันอย่างนี้เนี่ย ท่านคิดอะไรบ้างไหม
อืมประเด็นนี้
คสช.ไปบังคับเข้ามาหรือเปล่าเขาเต็มใจไหม
<laughs> เออนั่นน่ะสิ
ที่มาเป็นสนช.เนี่ย
เออถ้าไม่อยากทำก็ออกไหม
รู้ป่ะใครควรจะโกรธ
ใคร
ใช่
ตันนิคมสมศักดิ์อะ เอาไม่แน่นะ40 คนถ้ามาโหวตเสียงไม่รับอาจจะชนะไปแล้วก็ได้นะจริงๆคุณนิคมสมศักดิ์ต้องออกมาว่าสนชเลยนะคุณนิคมอ่ะอย่าพยายามปกป้องตัวเองมากคุณนิคมต้องออกมาเลยว่าเฮ้ยสนชหลังยาว40
วันนี้เรื่องอาจจะตกไปเลยก็ได้
คนทำไมคุณไม่โหวตไม่รับวะอะไรอย่างเงี้ยพูดไปเลยนะ
เออ แล้วคุณเชื่อไหมว่าประเด็นนี้เนี่ยมันร้อนแรงมากถึงขนาดที่ว่าเราดูได้จาก SMS ที่คุณผู้ชมส่งมาเพียงแค่ชั่วโมงนิดๆที่รายการเราเริ่มต้นรู้ไหมคะว่าข้อความปาเข้าไป500กว่า
ครับ
โหนี่ตั้งแต่เราเปิดฟ้าวันใหม่มาทำลายสถิตินะ
ข้อความแล้วนะ ฮะ นี่แค่ชั่วโมงเดียวนะคะปาไป500 กว่า
คือประชาชนอยากเห็นการปฏิรูปจริงๆนะ
ค่ะ
และถ้ามันไม่เริ่มด้วยคนที่ เป็นหลักอ่ะอย่างสนช.อย่างสปช.อย่างคสช.อย่างเนี้ยแล้วมันจะเริ่มจากใครอ่ะใช่ไหมฮะ
อืมอืม นั่นน่ะดิประชาชนฝากความหวังเอาไว้มากๆเลยนะคะ
ครับ
อ่ะไปต่อ
เอาไปเรื่องเศรษฐกิจหน่อยไปเรื่องเศรษฐกิจหน่อยเดี๋ยวจะตายอยู่แถวนี้เอา
ไปต่อค่ะ เรื่องของ
ผมเอาเรื่องนี้แว็บหนึ่งได้ไหมตั้งใจอยากพูด
ได้
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ค่ะค่ะ
มันเป็นสิ่งที่สังคมควรจะใส่ใจแล้วก็ผู้ร้ายต่างๆควรจะได้ยินครับ คือครูกับนักเรียนที่โรงเรียนเขาถูกเผาเนี่ย
อืม
สำนักข่าวอิสราบอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเปิดภาคเรียน
อืม
เด็กคนอื่นๆไปโรงเรียนก็ได้เรียนหนังสือตามปกติแต่มีเด็กจำนวนหนึ่งไปโรงเรียนแล้วต้องไปเห็นร่องรอยของโรงเรียนที่ถูกเผา เราลองฟังความรู้สึกนะครับแล้วเราคิดตามไปว่ามันชวนให้เรานึกถึงอะไรบ้างไหม ในเหตุการณ์รุนแรงของโรงเรียน6แห่งที่ถูกเผาได้แก่โรงเรียนบ้านกระเสาะโรงเรียนบ้านน้ำดำโรงเรียนบ้านปากูโรงเรียนบ้านมะนางยงโรงเรียนบ้านเขาดินและโรงเรียนบ้านตือเบาะ มีโรงเรียนบ้านกระเสาะเพียงแห่งเดียวเท่านั้นที่อยู่ในเขตอำเภอมายอส่วนที่เหลือก็อยู่ในเขตอำเภอทุ่งยางแดง วันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นวันเปิดเทอม นายมะรอพีสาแมครูสอนวิชาการงานและอาชีพของโรงเรียนบ้านน้ำดำบอกว่า อย่าให้พูดถึงกรณีโรงเรียนถูกเผาเลยไม่อยากได้ยินไม่อยากรับรู้ อยากพูดแต่เรื่องข้างหน้าเพราะที่เจอมาถือว่าหนักที่สุดแล้ว ทุกอย่างหายไปหมดเลย เสียใจอย่างบอกไม่ถูกอยากร้องไห้ ครูมะรอพีบอกว่าตอนนี้เราให้เด็กๆไปเรียนในห้องละหมาดบ้างห้องพักครูบ้างห้องสหกรณ์บ้างหรือไม่ก็ในเต็นท์หรือใต้ต้นไม้ถามว่าเรียนได้ไหมมันก็เรียนได้นะแต่ถามว่าการเรียนที่มันไม่เหมือนเพื่อนเขามันรู้สึกแย่ในความรู้สึก เราอยู่กันมานานไม่เคยมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นเลยพอเกิดครั้งหนึ่งก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีไปหมดทั้งหนังสือข้าวของทุกอย่างครูอย่างเราก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เด็กๆสิพวกเขาจะรู้สึกแย่ยิ่งกว่าครูเพราะสิ่งที่เราทุกคนทำมาคืออนาคตของพวกเขา เมื่อมีคนมาทำลายอนาคตของเขาถามว่าเขาจะรู้สึกแย่ขนาดไหน ครูมรอพียังบอกอีกว่าที่นี่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงม.3 มีเด็กนักเรียนประมาณ 250 คนเด็กเหล่านี้อยู่ในวัยของการเรียนรู้ต้องการประสบการณ์ต้องการสิ่งดีๆป้อนเข้าไป รู้สึกเสียใจนะเสียใจอย่างบอกไม่ถูกที่นักเรียนไม่มีที่เรียนครับ นอกจากนี้แล้วครูมารีนาสาแมครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเดียวกันก็บอกว่าตอนนี้ต้องให้เด็กนักเรียนไปเรียนในห้องพักครู ครูมารีนาบอกว่าตั้งแต่เช้าก็ให้เด็กนักเรียนขนโต๊ะเก้าอี้และร่วมกันจัดอุปกรณ์การเรียนพอเคารพธงชาติเสร็จเราก็เริ่มเรียนได้1บทเรื่องเงาะป่าเราสอนด้วยปากเปล่าไม่มีการเขียนอะไรเลยเพราะปากกาดินสอสมุดเด็กๆยังไม่มีเรียนได้ไม่เท่าไหร่เด็กๆก็เริ่มไม่มีสมาธิเพราะฝุ่นควันไฟยังมีอยู่ยังไม่หมดไปเผอิญว่าห้องพักครูห้องนี้อยู่ใกล้กับอาคารที่ถูกเผาเลยทำให้ระบบไฟทุกอย่างพังหมดต้องซ่อมแซมใหม่ พอเด็กๆไม่มีสมาธิครูก็เลยบอกว่างั้นไปเรียนใต้ต้นไม้กัน ก็ไปนั่งเรียนที่ใต้ต้นไม้ พวกเขาก็ดีขึ้นนะแต่สภาพแบบนี้เราไม่สามารถเรียนอะไรได้มากเลยก็ได้แต่ให้เด็กทบทวนสูตรคูณเรียนเท่าที่เรียนได้ไปก่อนวันไหนพร้อมจริงๆค่อยว่ากันไม่พร้อมก็เรียนเท่าที่ได้เราหยุดสอนไม่ได้เด็กก็หยุดเรียนไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างจะต้องเดินไปข้างหน้าอย่างไรก็ตามครูมารีน่ามองในแง่ดีอย่างมีความหวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นขอให้เป็นแค่พายุที่พัดผ่านมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปและเชื่อว่าฟ้าหลังฝนจะดีกว่าและสดใสกว่าเสมอเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆต้องเกิดขึ้นกับพวกเธอและเด็กๆอย่างแน่นอน เด็กหญิงสุริดาลายะโยะม.1 ก็บอกว่าเสียใจที่มาเผาห้องเรียนของหนูตอนนี้หนูไม่มีที่เรียนต้องมาเรียนใต้ต้นไม้ครูบอกว่าหลังจากนี้ต้องไปเรียนในเต็นท์ก็รู้สึกเครียดมากเลยที่ต้องไปเรียนในเต็นท์ฝนก็ตกด้วยครูบอกว่าพอฝนตกพวกเราก็ต้องยกโต๊ะเก้าอี้ไปอาศัยอยู่กับห้องอื่นๆอีกนะครับ เด็กหญิงฮาซานามะมุดบอกว่าหนูร้องไห้เลยตอนที่โรงเรียนถูกเผาพอมาวันนี้เปิดเรียนวันแรกไม่มีห้องเรียนหนูยิ่งรู้สึกเสียใจมากไม่รู้จะทำอย่างไรเมื่อเช้าก็ได้ไปนั่งดูห้องเรียนที่ถูกเผาเด็กคนนี้บอกว่าขออย่าให้มีการเผาโรงเรียนอีกเลยอย่าทำร้ายพวกเราด้วยการเผาโรงเรียนเลย เสียงสะท้อนจากพื้นที่
ค่ะ คนในพื้นที่เองเนี่ยไม่ใช่แต่ผู้คนประชาชนเท่านั้นนะคะที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นทางด้านของความปลอดภัยในร่างกายแล้วก็ทางด้านของผลกระทบกับจิตใจเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่พวกเขาก็ได้รับแรงกดดันด้วยเช่นเดียวกันค่ะจนกระทั่งนำมาซึ่งเหตุการณ์ความเศร้าสลดที่มีเหตุทหารยิงกันเองภายในค่ายลูกเสือเดชานุชิตซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีนะคะทางพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ค่ะแล้วก็ทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายรายนะคะว่าทางพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรในฐานะผู้บัญชาการทหารบกก็ได้สั่งการให้ผู้บังคับบัญชาในพื้นที่เข้าไปตรวจสอบแล้วเบื้องต้นเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะเกิดจากความเครียดจากการปฏิบัติงานที่มีมากประกอบกับการถูกตำหนิถูกกดดันเพิ่มเติมจากผู้บังคับบัญชาในชุดปฏิบัติงานซึ่งที่ผ่านมาเคยพบเหตุลักษณะแบบนี้มาบ้างทางผบ.ทบ.ก็ได้มีการกำชับอยู่เสมอให้ผู้บังคับหน่วยระมัดระวังให้มากนะคะโดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาโดยตรงต้องหมั่นสังเกตอาการและดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิดเพราะถือว่าเป็นการทำงานภายใต้สถานการณ์พิเศษสำหรับการดูแลและก็การตรวจสภาพจิตใจทางการแพทย์ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทางกองทัพบกก็ได้มีการจัดให้ตรวจเป็นระยะอยู่แล้วต้องรอผลสอบละเอียดอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เกิดช่องโหว่และนำไปสู่การก่อเหตุในลักษณะแบบนี้หรือไม่จะได้นำมาปรับแก้ไขอย่างเร่งด่วนที่สุดค่ะ
ก็คงเครียดแหละอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะฮะแล้วก็ช่วงนี้พอมีการก่อเหตุบ่อยๆเนี่ยสังคมก็กดดันไปยังกองทัพเชื่อว่ากองทัพก็ต้องมีคำสั่งกวดขันการปฏิบัติหน้าที่ให้หนักขึ้นก็
ใช่ค่ะ
อืม
เห็นใจนะครับ
ค่ะ เรื่องของเศรษฐกิจค่ะตอนนี้ก็มีผู้เริ่มให้ความสนใจกับ digital economy นะคะหรือว่าเศรษฐกิจดิจิทัลวันนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เองเนี่ยก็มีบทความค่อนข้างยาวทีเดียวและน่าจะทำให้เราได้เห็น
อืม
ข้อเสนอแนะหรือว่าแนวทางของการพัฒนา digital economy ต่อไปเอาสั้นๆนิดหนึ่งกันแล้วกันนะคะ บทความนี้เนี่ยเขียนโดย มูลนิธิสถาบันอนาคตไทยศึกษาโดยคุณปัญจพล บินการและก็คุณสิริกัญญาตันสกุลนะคะ digital economy เนี่ยจะช่วยเรื่องของเศรษฐกิจของไทย เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเขามีการดำเนินนโยบายนี้มานานแล้วค่ะ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนั้นเป็นปัจจัยสำคัญ เพื่อที่จะนำมาช่วยในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีดังกล่าวนั้น สามารถช่วยลดต้นทุนและก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับการผลิตแล้วก็ให้กับแรงงานและนำไปสู่การยกระดับรายได้ของประเทศของเราด้วย แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยก็มีความคิดในการที่จะ เป็น มีการใช้ digital economy เนี่ยนะคะมาช่วยพยุงเศรษฐกิจของไทยให้มากขึ้น วันนี้หม่อมราชวงศ์ปรียาธรเทวกุลค่ะรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าในวันที่ 4 ธันวาคม หอการค้าแห่งประเทศไทย แล้วก็สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จะเตรียมจัดสัมมนาเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัล โดยจะมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญจากทั่วประเทศมาหารือ เพื่อกำหนดทิศทางอนาคตเศรษฐกิจดิจิทัลที่รัฐบาลจะต้องเตรียมความพร้อม พาประเทศเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจดิจิทัล รองรับกฎหมายเศรษฐกิจดิจิทัลที่อยู่ในขั้นตอนการส่งร่าง ให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาก่อนเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีค่ะ เพื่อที่จะเสนอต่อสนช.ต่อไป คาดว่าภายในสิ้นปีก็จะทำแผนเสร็จ และบังคับใช้กฎหมายได้ในต้นปีหน้านะคะ โดยได้สั่งการให้คุณพรชัยรุจิประภารัฐมนตรีกระทรวง ICT เตรียมบุคลากรและองค์กรให้พร้อมรับกฎหมายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ นอกจากนั้นหม่อมอุ๋ยยังได้พูดถึงความชัดเจนเรื่องการออกพันธบัตรเพื่อชดเชยความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวด้วยนะคะ ประมาณ 800,000 บาทเนี่ยก็บอกว่าต้องรอการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวของกระทรวงพาณิชย์ก่อนค่ะ
ครับเติมเรื่องท้ายนะครับวันนี้กรุงเทพธุรกิจทำกราฟิกชัดเจนมากเลยเป็นข้อมูลของ TDRI นี่ให้ดูนิดเดียวนะครับว่ามันมีฐานข้อมูลที่เอามาพูดนะครับไม่ใช่พูดลอยๆนะครับท่านกสทช.ครับผมเอามาจากกราฟิกอันนี้นะฮะ คือนี่คือข้อมูลของ TDRI นะครับไม่ใช่ว่า ไก่กาหรือคู่ขัดแย้งที่ไหนเป็นคนทำคุณดูสิครับนี่คือความเสียหายจากการทุจริตระบายข้าว นะแท่งแรกบนซ้ายเลยเป็นการขาย G2G เขาบอกว่ามีความเสียหาย 45,094 ล้านบาท ถัดมาเป็นเรื่องขายให้พ่อค้าพรรคพวกเดียวกัน 21 ล้านบาทเลขกลมๆนะ ถัดมาเป็นเรื่องของเอาไปทำข้าวธงฟ้าซึ่งประชาชนเห็นมันน้อยมากครับไม่รู้มันหายไปไหนแต่เขาบอกว่าเอาไปทำข้าวธงฟ้าอีก 8,500 ล้านบาทตัวเลขกลมๆนอกจากนี้มีการ ข้าวหายบนขวาสุดนั่นคือข้าวหายและสับเปลี่ยนข้าว ข้าวหายนี่ก็คือว่าเอาข้าวออกจากโกดังไปขายแล้วไม่ได้เอามาคืนเรียกว่าข้าวหายส่วนไอ้พวกสับเปลี่ยนข้าวคือเอาข้าวไปขายและระหว่างที่จะมีการตรวจสอบมันเอามาคืนทันแต่เป็นข้าวคุณภาพต่ำกว่าเดิมสองอันนี้รวมกัน 4,430 ล้านบาทนะครับนี่ยังไม่รวมเรื่องอื่นๆที่ปนเปเข้าไปดูข้อมูลอันนี้สิครับแล้วพวกที่เคยเถียงเรื่องข้าวไปเถียงกับ TDRI เถียงกับกราฟิกอันนี้หน่อยได้ไหมฮะ ส่วนประชาชนจดจำนะครับว่าความเสียหายมันประหลาดมากเสียหายผ่านการขายแบบรัฐต่อรัฐซึ่งตอนนี้ตรวจสอบอยู่ว่ามันเป็น G2G เก๊หรือไม่นะครับแล้วก็จะเอาผิดใครบ้างแล้วมันมีการขายให้พ่อค้าพรรคพวกกันเนี่ยไอ้ตรงนี้น่าสนใจมากเอาไปทำธงฟ้าแล้วก็สับเปลี่ยนข้าวทั้งหมดนี้เป็นวิธีการทุจริตที่สอดแทรกอยู่ในโครงการรับจำนำข้าวครับ
ผมสนใจอยู่อันเดียว เรื่องข้าวธงฟ้า
ครับ
คืออย่างอื่นเนี่ยมันจับได้ไล่ทันยากแต่ข้าวธงฟ้านี่ชัดบอกว่าเอาไป 2,500,000 ตัน
ครับ
แต่ทำออกมาจริงๆ TDRI บอก 186,000 ตันเท่านั้น หายไปไหน2 ล้านกว่าตัน
เนี่ย
แล้วรัฐมนตรีที่รับผิดชอบรวยขึ้นทุกคนไปดูเลยครับบัญชีทรัพย์สินหนี้สินน่ะไม่
ค่ะ
เนี่ยมีประเด็นนะ
ต้องบอกชื่อเลย คือ ประเด็นนี้ชัดเจนที่สุดแล้วต้องหาคนผิดให้ได้อย่าให้มันลอยหน้าลอยตาไม่ว่าจะใครก็ตามไม่ว่ารัฐมนตรีนั้นจะเป็นอดีตปลัดไม่ว่ารัฐมนตรีนั้นจะเป็นนักพูดหรือไม่ว่ารัฐมนตรีนั้นจะเป็นแกนนำใดๆก็ตามเพราะมันชัดที่สุดเรื่องนี้
ครับ
นะ
ค่ะ สำหรับการจ่ายเงินให้กับชาวนาค่ะ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ทราบในการที่จะจ่ายเงินให้กับชาวนาเนี่ยนะคะ สองรอบเนี่ยผ่านไปด้วยดีนะคะ สองรอบแรกเป็นการร่วมกันระหว่างธกส.กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็รอบที่3กระทรวงมหาดไทยจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องจึงทำให้ข้อมูลค่อนข้างยืนยันหนักแน่นนะคะว่าโอกาสที่จะจ่ายเงินให้กับผู้ที่มาแอบอ้างเป็นชาวนาเนี่ยคงจะไม่เกิดขึ้นเงินจะถึงมือชาวนาอย่างแน่นอนเพราะว่ามีการรับรองนะคะส่วนความกังวลว่าจะมีการแจ้งจำนวนที่นาไม่ตรงกับข้อเท็จจริงก็คงไม่มีถ้าข้อมูลไม่รั่วไหลตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
อืมครับ
อีกท่านหนึ่งคุณนฤทธิ์ ขำนุรักษ์อดีตสสพัทลุงจากพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ได้กล่าวนะคะว่าตนได้ขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งการให้ผู้รับผิดชอบที่เดินทางไปเจรจาแก้ไขราคาข้าวและยางพารากับจีนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะคะว่าได้ไปพบปะเจรจากับใครหน่วยงานไหนบ้างผลเจรจาเป็นยังไงสำเร็จมากน้อยแค่ไหนอยากรู้มีความคืบหน้าก้าวหน้ายังไงชาวสวนยางกับชาวนาเนี่ยที่รอคอยความหวังจะได้รับรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันมีทิศทางเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าหลังจากที่พลเอกประวิตรกลับมาจากจีนนั้นก็ยังไม่มีการแถลงใดๆนะคะก็เลยอยากให้ทางพลเอกประวิตรนั้นออกมาชี้แจงให้ฟังหน่อย
คือเขาแถลงแล้วคุณนฤทธิ์ว่ามันไปคุยกันในกรอบเบื้องต้น ก็ปล่อยให้รัฐบาลเขาทำงานบ้างครับ
อืม อ่ะมาเรื่องทั่วๆไปหน่อยไหมครับ
คือเขายังไม่ได้เจรจาซื้อขายพูดง่ายๆเขาไปคุยในกรอบเบื้องต้นว่าเราอยากเจรจาเรื่องข้าวเรื่องยางกันอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพอไปซ้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็คงจะมีรายละเอียดนะ
อ๋อ ครับ วันนี้ ขอเรื่องเศรษฐกิจอีกนิดเดียว
ครับ
คุณธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับออกมาเปิดเผยว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนตุลา 2557 ปรับตัวดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับก็
ครับ
ค่ะ
เป็นสัญญาณบวกแล้วล่ะ
ก่อนจะไปพักการเตือนค่ะประชาชนในพื้นที่
นะครับ
14 จังหวัดภาคใต้รวมถึงเพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์บ้านของพี่ปูนะคะเฝ้าระวังฝนตกหนักและคลื่นลมแรงวันที่
บ้านผม
8 ถึง 10 พฤศจิกายนนี้ค่ะทางปภ.นะคะได้มีการตรวจสอบกับกรมอุตุก็พบว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ตอนล่างเข้าปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้พื้นที่ที่บอกไปจะมีฝนตกชุกเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ 8-10 พฤศจิกายนนี้เตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มรวมถึงคลื่นลมในทะเลที่มีกำลังแรงด้วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาเราจะมีคลิปคนขับรถ2คน
ค่ะ
อืม
คนหนึ่งเลวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ อีกคนหนึ่งนิสัยดีอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ
<laughs> อุ้ยทำไมมันสวิงซ้ายสวิงขวาขนาดนั้นน่ะ
นะ
ช่วงหน้าค่ะ